ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้นนะครับสูตรเนี่ย7 3 7ปีที่หนึ่งเลี้ยงลูกแบบลูกเทวดาแม่จะมีเงินเดือนขนาดในฐานะที่เป็นคนทำงานเลี้ยงดูลูกมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์เพราะอะไร
อัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมช่อง You Can Do วันนี้เรามางานมัสยิดบ้านเกาะแต้วนะครับไปดูฝนตกฝนตก อัสสลามุอะลัยกุม เรียบเลยเนาะ จำรัดโทษโดนลูกชกปอกทุกงานเลยลูกชก
ผมเดินเข้ามาในงานนี้เห็นคนที่เดินอยู่ในงานนี่น้อยมากนะครับ เพราะเมื่อตอนหัวค่ำนี่ฝนตกหนักพอสมควร ตอนที่ผมออกมาจากบ้านฝนก็ตกแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ เห็นบางคนก็เดินออกจากงานที่จะกลับบ้านมีแม่ค้าบางคนเก็บของกลับบ้านเหมือนกัน
อัสสลามุอะลัยกุมเล่าเร็วพี่น้อง
ไม่ประมาณเนาะ
ประมาณนี้
บนถนนในงานฝั่งซ้ายมือก็มีแม่ค้าขายของ ประเภทอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มต่างๆ อีกมากมายนะครับ หลายชนิดตั้งแต่ประตูเข้างานไปจนถึงโรงเรียนทางด้านขวามือก็จะเป็นเต็นท์ขายเสื้อผ้าทั้งใหม่และมือสองทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย ตอนนี้ในโรงเรียนก็มีคนที่นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ไม่น้อยนะครับสำหรับผมคิดว่ากินข้าวเสร็จก็จะกลับเลย แต่ตักดีรของอัลลอฮ์ได้ยินเสียงโฆษกจากเวทีว่าคืนนี้มีดร.กอซาลีบินหมัดนักวิชาการที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของภาคใต้มาบรรยายเรื่องสังคมดีเริ่มที่ครอบครัว โดยเฉพาะประเด็นการเลี้ยงลูกตามหลักการอิสลาม ซึ่งผมเห็นว่ามีเนื้อหาที่ดีมาก จึงได้นำมาเผยแพร่สู่สังคมเพื่อจะให้ทุกคนได้เรียนรู้กันต่อไป ก่อนจะมีการบรรยายก็มีน้องๆนักเรียนโรงเรียนรุ่งโรจน์วิทยาอำเภอจะนะมาร้องเพลงอานาซีดให้ฟัง
السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลละห์วะชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสังคมดีเริ่มที่ครอบครัวเราเจอปัญหามากมายนะครับสิ่งที่เรานึกไม่ถึงตอนนี้เราก็ได้เห็นนะครับประเทศไทยตอนนี้นะได้อนุญาตให้ทำแท้งเสรีก็คือถ้า ตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าตั้งใจอายุครรภ์ไม่เกิน4 เดือนก็อนุญาตให้ทำแท้งได้4 เดือนนี้เป็นเวลาที่เด็กอยู่ในครรภ์นี่ดิ้นแล้วนะครับแต่กฎหมายก็อนุญาตแล้วทั่วโลกจะมีเด็กถูกฆ่าแบบนี้นะครับปีละประมาณ70 ล้านคนประเทศไทยอย่างเดียวประมาณ 200,000 คนด้วยเหตุนี้เองนะครับปัจจุบันนะครับประชากรของประเทศไทยลดลงนะครับปีละประมาณ 200,000 กว่าคน แต่ตอนนี้ประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วและก็จะค่อยๆลดลงนะครับจำนวนประชากรตอนนี้70 ล้านคนประมาณ20 ปีข้างหน้านี่จะลดลงมากกว่านี้เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเหมือนกับสิงคโปร์นะรวมถึงกฎหมายที่อนุญาตให้แต่งงานกับเพศเดียวกันชายกับชายหญิงกับหญิงอนุญาตให้จดทะเบียนสมรสได้เราจึงเห็นนะครับสังคมมุสลิมของเราที่มี บุคคลประเภทนี้เกิดขึ้นนะครับมากมายในประเทศฝรั่งเศสอิหม่ามไม่อนุญาตให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายรัฐบาลปลดถือว่าคุณทำผิดเพราะฉะนั้นบ้านเราสิ่งเหล่านี้ก็กำลังจะตามมานี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะจะได้คิดว่าสร้างที่โรงเรียนแล้วนี่ก็เพียงพอนะครับปัจจุบันนี้เด็กที่ละหมาดเต็มมัสยิดตอนที่อยู่ที่โรงเรียนมีสักกี่คนที่กลับมาละหมาดที่มัสยิดที่บ้านสักกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงนะครับอยู่ที่โรงเรียนครูมีหยาบเรียบร้อยนะครับแต่กลับที่บ้านมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ครูมีหยาบเรียบร้อยนี่คือตัววัดง่ายๆนะครับว่าเรากำลังสร้างคนไปสู่ความล้มเหลวหลายหมู่บ้านนะครับที่หาเด็กที่ไม่กินน้ำกระท่อมไม่ได้สักวันหนึ่งเมื่ออิหม่ามรุ่นนี้เสียชีวิตไปแล้วรุ่นต่อไปจะหาอิหม่ามที่ไม่กินกระท่อมในบางหมู่บ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นการสร้างคนนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเราจะสร้างคนให้เป็นคนดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าคุลลุเมาลูดยูลาดุอะลัลฟิตเราะห์เด็กทุกคนเกิดมาในสภาพที่บริสุทธิ์คนที่จะทำให้เขาดีหรือไม่ดีบางคนบอกว่าเพราะตามเพื่อนฉันสอนมาดีแล้วตอนที่อยู่ที่บ้านนิสัยดีมากไม่เคยพูดจาหยาบคายเลยไปคบกับเพื่อนในนิสัยเสียเลยแสดงว่าไม่เข้าใจนะครับว่านิสัยที่เขาแทรกอยู่ที่บ้านนี่เป็นคนไม่หยาบคายนี่เป็นเพราะอะไรนะครับมันไม่ใช่มาจากสันดานนะครับมันมาจากการบังคับของพ่อแม่นี่คือความสำคัญนะครับเพราะนบีได้บอกแล้วว่าคนที่จะดีไม่ดีนี่ฟะอาบาวาฮูพ่อแม่ของเขาเท่านั้นอาบาวาฮูพ่อแม่เท่านั้นยูฮาวิดานีเอายูนัสซิรอนีเอายูมักิซานีพ่อแม่จะทำให้เป็นยะฮูดีเป็นนาซอรอเป็นมายูซีมาจากพ่อแม่ไม่ใช่มาจากครูไม่ใช่มาจากเพื่อนไม่ใช่มาจากโรงเรียนหลักการบอกไว้เช่นนั้นว่าเด็กจะดีหรือไม่ดีมาจากพ่อแม่จะสร้างคนดีจริงๆมันมีสูตรของมันนะครับแปลว่าให้เขาทำดีด้วยความรักอ่านอัลกุรอานด้วยความรักละหมาดด้วยความรักมาจากหัวใจของเขาที่หลักการศาสนาอิสลามเรียกว่าฮาลาวะตุลอีมานเป็นความหวานของศรัทธาเขาอ่านอัลกุรอานอย่างมีความสุขนะครับที่บอกว่าฮาลาวะตุลอีมานของซอฮาบะห์นี่ที่ทุกคนทำละหมาดด้วยความจริงใจเราละหมาดมาไม่เคยขาดตลอดชีวิตแต่ไม่เคยเจอสักครั้งหนึ่งละหมาดแบบซอฮาบะห์และเราจะสร้างสังคมได้อย่างไรนะครับถ้าเป็นนักแสดงละหมาดเป็นแค่แสดงละครเพราะฉะนั้นสังคมแบบนี้นะครับที่เราเจอปัญหาปัจจุบันนี้เด็กของเรานะครับไปโรงเรียนนะครับเรามีโรงเรียนสอนศาสนามากมายนะครับกลับมามีเด็กกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไปละหมาดที่มัสยิดมีโตฮัจีกี่คนที่ไปละหมาดมัสยิดความจริงเราต้องยอมรับให้ได้ถ้าเราไม่สร้างคนที่มีคุณภาพมาจากครอบครัวนะครับละหมาดหรือว่าพอซอเสร็จนะครับวันนั้นหลังจากพอซอนะครับก็มีการเลือกตั้งคนที่พอซอไม่เคยขาดเลยคนที่ถือศีลอดไม่เคยขาดเลยสุดท้ายพอเขาเอาเงินซื้อเสียงมาก็รับกันหมดแสดงว่าสิ่งที่พอซอมาทั้งเดือนเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ได้เข้าไปในใจเลยว่าเราถือศีลอดนี่จะไม่กินของฮารอมวิธีสร้างคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนก็คือ1 ถึง 7 ปีนะครับเลี้ยงแบบลูกเทวดานี่ก็คือลูกเทวดาหรือว่าลูกบรรดาเป็นเจ้าชายนะต้องเลี้ยงแบบเจ้าชายห้ามบ่นห้ามด่าห้ามว่าห้ามเคี่ยนห้ามทำร้ายนะครับถ้าเราดูในสมัยซอฮาบะห์นะครับท่านนบีกำลังอ่านคุตบะห์อยู่นะครับวันศุกร์ปรากฏว่าฮัสซันฮุเซนนี่วิ่งเข้าไปในมัสยิดแล้วก็ล้มลงท่านนบีหยุดอ่านคุตบะห์ลงมาจากมิมบัรและมาเอาฮัสซันฮุเซนไปอุ้มต่อถ้าเป็นบ้านเรานะเด็กที่ทำแบบนี้นี่จะโดนดุเด็กไปละหมาดตะเราะเวห์นี่ก็ อิหม่ามไล่แล้วนะครับสร้างความรำคาญให้กับผู้ละหมาดสิ่งที่ท่านนบีทำเมื่อกี้นี่เราทำไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจว่าเด็ก1 ถึง 7ปีนี่จะต้องเลี้ยงแบบลูกกษัตริย์เลี้ยงแบบเทวดาเด็กที่ถูกไล่ออกจากมัสยิดมาตั้งแต่เด็กโอกาสที่เขาจะซึมซับกับความหวานของมัสยิดนี่มันไม่มีถ้าใครดูข่าวตุรกีนะครับละหมาดตะเราะห์เสร็จนะครับอิหม่ามมัสยิดของตุรกีนะครับเล่นซ่อนหากับเด็กเลยนะครับเล่นงูกินหางนะให้เด็กๆมาละหมาดแล้วก็สุดท้ายแล้วอิหม่ามเป็นผู้นำเด็กเล่นเองเล่นงูกินหางในมัสยิดเลยนะครับนี่คือหลักการอิสลามที่เป็นการสร้างคนที่ตุรกีเขาทำได้สำเร็จคนของเขานี่เป็นคนที่ใส่ดีสุภาพนะครับท่าทางและไม่เรียบร้อยนะครับแต่คนที่เจอนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเป็นคนที่เป็นมุสลิมที่ตั้งใจเรียนนะครับมีความจริงจังในการทำงานมีนักวิทยาศาสตร์ได้รางวัลโนเบลนะครับคนมุสลิมของตุรกีนักวิชาการนะครับก็สามารถจะแปลตำราวิชาการอิสลามนะครับทุกเล่มเป็นภาษาตุรกีได้หมดเขาเล่นได้ยังไงนะครับเอาเด็กไปเล่นอยู่ในมัสยิดเขาสร้างคนที่รักมัสยิดจริงๆนะครับเมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้นตำราดีๆนี่ก็เด็กก็ช่วยกันแปลนะครับจนกระทั่งว่าไม่มีตำราเล่มไหนที่เป็นภาษาอาหรับที่ไม่ถูกแปลเป็นภาษาตุรกีของตุรกีนะครับพอเด็กก็รู้สึกว่าเขาถูกสร้างมากับมัสยิดนะครับเมื่อเขาโตขึ้นนี่เขาก็รับใช้ศาสนาจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้นะครับสามารถที่จะมีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับในเรื่องสามัญเรื่องศาสนาอยากจะอ่านตำราอะไรที่เป็นตำราศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นบุคอรีมุสลิมอันอุมริซาละห์นะครับอิหม่ามกุตุบีติรมิซีตุรกีก็แปลเป็นภาษาตุรกีหมดเลยแต่ของไทยเราไม่มีคนอยากจะรู้ศาสนาก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนเราไม่ได้สร้างวิชาการให้กับสังคมละหมาดเต็มมัสยิดตอนอยู่โรงเรียนพอกลับมาบ้านไม่มีสักคนเด็กที่ไม่ได้เป็นไปตามสูตรการสร้างคนของอิสลามที่ท่านนบีให้7 ปีเลี้ยงลูกนะครับไม่ให้บ่นไม่ให้ด่าไม่ได้ว่า1 ถึง 7 ปีเป็นช่วงที่สมองของเด็กกำลังเจริญเด็กจะฉลาดนะครับเด็กจะต้องไม่ถูกด่าเด็กจะต้องไม่เครียดในจิตเด็กถูกด่าเมื่อไหร่สมองจะถูกทำลายหัวใจของฮาวาก็ได้ไปวิจัยนะครับสมองของเด็กที่ถูกบ่นพ่อแม่บ่นพ่อแม่ด่าทุกวันเด็กแบบนี้สมองจะไม่โตนะครับสมองมันจะฝ่อเด็กที่เรียนเก่งในห้องทั้งหลายนะครับจะเป็นเด็กที่มีความอบอุ่นที่บ้านเด็กที่สนิทกับพ่อแม่คุยกับพ่อแม่ได้พ่อแม่ไม่บ่นไม่ด่าไม่ว่าพ่อแม่ให้เกียรติลูกแต่ถ้าเด็กคนไหนนะครับที่พ่อแม่เข้มงวดมากๆนะครับไม่ฟังเสียงลูกเลยนะครับผมเจอปัญหานะครับเด็กประมาณ20คนที่ถูกเรียกเข้าห้องปกครอง 19.99 คนนะครับเป็นเด็กที่มีปัญหากับครอบครัวที่บ้านหมดพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่เป็นไม่ได้เอาหลักสูตรอิสลามในการสร้างคนทีละขั้นเหมือนเมื่อกี้นะครับ7 ปีเลี้ยงอย่างไรเนี่ยส่วนใหญ่บ้านเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องครอบครัวโอเคอิบาดะห์นะครับละหมาดถือศีลอดฮัจญีปอซอนะครับไปเรื่องโน้นนะครับแต่หารู้ไหมว่าการที่จะให้เด็กละหมาดได้นี่มันจะต้องเริ่มจากการให้เด็กอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขสวรรค์ในบ้านจะเป็นบันไดก้าวแรกที่จะทำให้เด็กมีความเคร่งศาสนานะครับแต่ถ้าครอบครัวกลายเป็นนรกนะครับเด็กอยู่ในบ้านไม่ได้เข้าไปนะครับโดนด่าโดนบ่นโดนว่านะครับและเด็กเหล่านี้จะเป็นเด็กดีได้อย่างไรถึงแม้ว่า พ่อแม่จะไม่เคร่งศาสนานะครับแต่ลูกนี่จะมีนิสัยเรียบร้อยตั้งใจเรียนมีความฉลาดมากกว่าพ่อแม่ที่เคร่งศาสนาแต่ขี้บ่นกับลูกและอัลกุรอานพูดถึงซูเราะห์ลุกมานนะครับลุกมานสอนลูกไอ้กอลาลุกมาลิบนีวะวะไอซุฮูนะครับไม่มีสักคำนะครับที่อัลกุรอานบอกว่าให้สอนลูกโดยใช้คำหยาบแม้กระทั่งสอนให้ละหมาดนะครับมีบอกว่าอย่าชิริกให้ละหมาดให้ทำดีกับพ่อแม่วิธีการที่อัลกุรอานบอกว่าสอนลูกอย่างไรมีเหตุผลอย่างไรใช้วิธีอย่างไรมันทั้งหมดเป็นคำสุภาพถ้อยคำที่ผู้ดีก็สอนลูกหลักสูตรแบบนี้นะครับเราจะไม่เห็นในการเรียนการสอนในระบบของเราอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสังคมหนึ่งสังคมใดจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับการเปลี่ยนคนนะครับอัลลอฮ์ถือว่าสังคมจะดีขึ้นอยู่กับการสร้างคนเด็กที่จบมาจากกอนอกนะครับใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้นนะครับเสื้อสายเดี่ยวไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นมุสลิมจนกระทั่งว่าเขาพูดออกมาถึงจะรู้ว่านี่คือมุสลิมสังคมที่ดีนะครับจะมีคุณภาพได้จะต้องเริ่มจากการสร้างคนจากครอบครัวพ่อแม่จะต้องใช้สูตรนะครับ7-3นะครับ7ปีที่1เลี้ยงลูกแบบลูกเทวดา7ปีที่2เลี้ยงแบบทาส7ปีที่3เลี้ยงแบบเพื่อนสูตรนี้นะครับในหลักการอิสลาม7ปีแรกนะครับจนกระทั่งถึง10ปีนี่ท่านนบีไม่ให้เฆี่ยนนะพ่อแม่หลายคนนะครับอยากให้ลูกดีเร็วๆเริ่มเฆี่ยนตั้งแต่อายุ2ปี3ปี4ปี5ปีนะครับในหลักการอิสลามนะครับบอกว่าถ้าเด็กไม่ละหมาดนะครับ7ปีให้เตือนนะครับให้บอกให้ใช้นะครับแต่ถ้า10ปีไม่ละหมาดเนี่ยให้ตีนี่คือหลักการอิสลามนะครับไปเริ่มตีที่เด็กสมองก็สมบูรณ์แล้วนะครับอย่าให้เครียดนะครับในช่วง10ปีเนี่ยถ้าไปให้เขาเครียดในช่วง1-10ปีเด็กจะกลายเป็นเด็กสมองฝ่อเด็กโง่นะครับฝรั่งนะครับเราจะเห็นนะครับว่าอะไรที่ทำให้เด็กเครียดนี่เขาจะไม่ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งจึงไม่มีชุดยูนิฟอร์มเช้าๆในครูไม่ต้องไปทะเลาะกับเด็กว่าแต่งชุดเป็นระเบียบตัดผมเป็นระเบียบกับเด็กอนุบาลนะครับการทำให้เด็กเครียดแบบนี้ฝรั่งเขาไม่ทำก็เลยเด็กของเขากลายเป็นเด็กฉลาดเด็กของเราเนี่ยเราต้องการระเบียบตั้งแต่เด็กกลายเป็นว่าลูกของเราเป็นคนโง่นะครับที่คนได้รางวัลระดับโลกนะครับ 400-500 รางวัลนะครับ 99% เป็นฝรั่งหมดเลยนะเป็นมุสลิมก็น่าจะ 2-3 คนนะเพราะว่าวิธีสร้างคนให้ฉลาดเนี่ยเราสร้างผิดแบบเราไม่ได้ตามหลักการอิสลามนะครับลุกมานสอนลูกในอัลกุรอานใช้หลักสูตรอะไรสอนเรื่องอะไรมีวิธีอะไรมีขั้นตอนอย่างไรมีอยู่แล้วในอัลกุรอานนะครับคุตบะห์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่มีนะครับประเด็นแบบนี้นะผมฟังมาในท่านที่ไปมาหลายๆมัสยิดแล้วนะครับประเด็นในการเปลี่ยนสังคมสร้างสังคมนะครับอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมเราจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดจนกว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองซึ่งการเปลี่ยนตัวเองโดยหลักการของมันก็คือเปลี่ยนจากครอบครัวนี่คือวิธีเปลี่ยนตัวเองนะครับแล้วก็ตัวอื่นก็จะเข้ามาเสริมนะครับไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวนะครับครอบครัวก็ยังไม่พอแกนหลักนะครับในการสร้างคนนะครับเริ่มจากครอบครัวประเทศตุรกีนี่ก็มีรัฐมนตรีกระทรวงครอบครัวดูแลเรื่องครอบครัวนะครับเวลาไหนนะครับจะรายการโทรทัศน์สำหรับครอบครัวนะครับของตุรกีแม้กระทั่งหลังจากเลิกงานจะไปเยี่ยมบ้านจะโทรศัพท์ไปนี่ก็ถือว่าเสียมารยาทเป็นเวลาของครอบครัวที่พ่อแม่ลูกจะต้องอยู่ด้วยกันนี่คือสังคมที่เขา สร้างความเข้าใจอิสลามเพราะฉะนั้นคนของเขาจึงกลายเป็นคนที่มีคุณภาพสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายนะครับในโลกยุคปัจจุบันนะครับตุรกีจึงเป็นประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกสามารถที่จะผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับตั้งแต่ปืนเล็กปืนใหญ่จรวดเครื่องบินรถถังนะครับอาวุธต่างๆยาต่างๆสามารถพึ่งตัวเองได้หมดนี่คือความฉลาดของคนที่เขาเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่สมองใหญ่ก็สามารถที่จะทำงานใหญ่ๆได้นะครับการทำดีในสิ่งที่คนมองไม่เห็นนี่เราจะไม่ค่อยชอบในยุคซอฮาบะห์นะครับหรือว่าในยุคตาบีอีนนะครับที่อิสลามสามารถที่จะเผยแพร่มาถึงประเทศจีนนะครับมาถึงรัสเซียนะครับอิสลามในยุคแรกและก็อิสลามในยุคเจริญจะมีคนที่ทำงานเพื่ออัลลอฮ์มากๆมีทหารหลายหมื่นคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในสารบบก็คือเมื่อเวลาชนะสงครามมาเขาจะให้เงินเดือนเขาจะมีของขวัญให้ของชำร่วยให้จำนวน 30,000 กว่าคนนี้นี่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเลยไม่เอาเลยนะครับพอเป็นรางวัลมุสลิมที่สามารถที่จะเผยแพร่อิสลามมาจนกระทั่งถึงรัสเซียมาถึงมอสโกนะครับเข้าไป ในยุโรปหลายประเทศเลยนะครับสามารถครองยุโรปได้เป็นร้อยๆปีนะครับมุสลิมในยุคนั้นนะครับจะเป็นมุสลิมของไม่ได้มุสลิมสร้างภาพเอาหน้านะครับทำดีละหมาดแบบเอาคะแนนนะครับหรือว่าแต่งตัวเพื่อที่จะให้คนดูว่านี่คือคนที่เคร่งศาสนาแต่เขาทำดีเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะครับไม่ได้ทำดีเพื่อสร้างภาพเคยมีคดีเคยมีเคสหนึ่งนะครับในยุคของท่านอุมัรในสงครามกับเปอร์เซียและโรมันยุคนั้นนะครับโลกก็ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับรัสเซียและอเมริกามหาอำนาจแต่มุสลิมนะครับไปสงครามกับเปอร์เซียปรากฏว่าเจอเมืองหนึ่งนะครับที่มีกำแพงสูงมากไม่สามารถที่จะเข้าได้เมื่อเข้าใกล้กำแพงก็จะเจอราดด้วยน้ำมันจนกระทั่งว่าไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะครับมุสลิมเสียชีวิตไปหลายร้อยคนแม่ทัพบอกว่าถ้าใคร สามารถที่จะเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปเปิดประตูเมืองได้จะมีรางวัลให้ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้าไป แล้วก็สามารถเปิดเมืองได้เปิดประตูเมืองได้ทำให้กองทัพมุสลิมสามารถที่จะพิชิตศัตรูได้หลังจากเสร็จสงครามแม่ทัพก็บอกว่าคนที่เข้าไปเปิดประตูนี้ให้ออกให้มาพบกับฉันหน่อยประกาศวันแรกไม่มีใครมาวันที่สองประกาศอีกไม่มาวันที่สามประกาศอีกก็บอกว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์คนที่เปิดประตูเมืองต้องมาหาฉันปรากฏว่าคืนนั้นนะครับหลังจากค่ำลงเขากำลังหลังจากที่เขากำลังละหมาดก็มีเสียงเคาะประตูที่บ้านของแม่ทัพก็ถามว่าจะมาบอกฉันเรื่องคนที่เปิดประตูใช่ไหมประตูเมืองใช่ไหมเขาบอกว่าใช่แต่คนที่บอกมีเงื่อนไขนะครับว่าท่านจะต้องไม่ถามว่าเขาชื่ออะไรท่านจะต้องไม่มอบรางวัลให้แก่เขาท่านจะต้องไม่แต่งตั้งเขาให้ดำรงตำแหน่งใดๆในประเทศแม่ทัพก็บอกว่าได้ฉันรับเงินคนที่มาก็บอกว่าฉันนี่แหละแล้วก็หันหลังนี่คือมุสลิมในอดีตนะครับที่เขาทำให้อิสลามสามารถที่จะไปทั้งเอเชียทั้งยุโรปทั้งแอฟริกานะครับเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความเจริญนะครับไม่มีแม้แต่กระทั่งคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตนะครับเพราะคนรวยกันทั้งประเทศเขาดูแลกันอย่างดีสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในยุคมุสลิมที่คนที่มีคุณภาพแต่ในยุคปัจจุบันนะครับเราจะหาคนแบบนี้ได้ยากมากคนที่มีจิตใจยิ่งใหญ่นะครับเมื่อก่อนนะครับคนในยุครุ่น บรรพบุรุษพ่อแก่ของเรานะครับสามารถที่จะบริจาคที่ดินสร้างมัสยิดได้1ไร่2ไร่3ไร่แต่ปัจจุบันนี้ถามว่ามีใครสักกี่คนที่จะบริจาคที่ดินสร้างมัสยิดเป็นไร่หนึ่งงานหนึ่งประตูก็ไม่ได้แล้วนะครับใจไม่ถึงอิหม่านไม่ถึงนะครับในยุคปัจจุบันเพราะเราไม่ได้สร้างคนให้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่หัวใจที่ยิ่งใหญ่แบบในอดีตดังนั้นหลักการอิสลามที่สอนนะครับให้เราสร้างคนนะครับตั้งแต่7ปีนะครับขอให้เลี้ยงลูกแบบลูกเทวดาให้เกียรติแก่ลูกนะครับถ้าเขามีเกียรติเขาก็จะรักษาเกียรติของเขาเขาจะไม่ให้เสื่อมเกียรติแต่ถ้าเราดูถูกลูกของเรานะครับทำให้เขาเสื่อมเกียรติต่อหน้าคนตีเที่ยวผลเที่ยวด่าเที่ยวว่าเขาก็ไม่มีอะไรที่จะต้องรักษาอีกเขาพร้อมจะเกเรได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจึงเป็นบทเรียนสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าสร้างคนด้วยกฎหมายนะครับให้คนใช้กฎหมายบังคับคนให้เป็นคนดีนะครับกฎหมายดีแค่ไหนนะครับถ้าผู้พิพากษาเลวนะครับก็ไม่สามารถให้ความยุติธรรมได้ การสร้างคนจึงเป็นคำตอบของทุกคำถามนะครับของทุกปัญหาประเทศยุโรปเราดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่มุสลิมนะครับน่าจะไม่เคร่งเขาก็จริงนี่การสร้างคนในระดับครอบครัวนี่เขาให้ความสำคัญสูงมากเยอรมันนะประเทศเยอรมันนะครับ แม่ทุกคนที่เลี้ยงลูกนะครับจะได้เงินเดือนนะครับที่เป็นเงินไทยประมาณ 7,000 บาทต่อคนหนึ่งคนได้ 7,000 บาทค่าเลี้ยงลูกนะครับ 7,000 บาทสองคนก็ 14,000 สามคนก็ 20,000 นะครับ 20,000 แม่จะมีเงินเดือนต่างหากในฐานะที่เป็นคนทำงานเลี้ยงดูลูกเขาส่งเสริมให้คนผู้หญิงนะครับออกมาเลี้ยงลูกให้ความสำคัญกับลูกนะครับความก้าวหน้าของมุสลิมที่เป็นคนที่ฉลาดสมองใหญ่นะครับเลี้ยงลูกให้สมองใหญ่ไม่ให้เครียดให้เรียกว่าให้ความสำคัญกับลูกให้เด็กมีความเคร่งครัดในศาสนาแต่ก็ไม่ให้เครียดให้ละหมาดอย่างมีความสุขในพิธีการต่างๆนะครับก็จึงเอาเด็กเข้าไปในพิธีการแต่งตั้งทูตนะครับฝรั่งนะครับออสเตรเลียเนี่ยเอาลูกเข้าไปในที่ตุรกีเนี่ยเขาเลี้ยงแบบนี้นะครับเด็กแล้วก็ร้องแบบถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยโดนด่าว่าไม่มีมารยาทแล้วก็ร้องทำให้พิธีทูตแต่งตั้งทูตทำไม่ได้เลยปรากฏว่าประธานาธิบดีตุรกีก็ให้เจ้าหน้าที่นี่ไปหาของเล่นมาให้ลูกทูตให้เล่นนะครับเพื่อที่จะให้เงียบอย่าร้องปรากฏว่าเอาของเล่นมาหมดเท่าไหร่แล้วก็ไม่เงียบร้องเขาก็ไม่ว่าอะไรนะก็อุ้มไปร้องไปแต่งตั้งไปเขาไม่ได้ซีเรียสที่คือการเลี้ยงลูกของฝรั่งการเลี้ยงลูกของตุรกีก็ใช้วิธีนี้นะไม่ใช่แบบบ้านเรานะครับเด็กเข้ามาที่ก็ไล่ก็คือเราทำลายสมองของเด็กตั้งแต่เล็กๆซึ่งทำให้ลูกของเราไม่ฉลาดคนที่สมองใหญ่คือคนที่ฉลาดมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะมนุษย์มีสมองใหญ่กว่ามนุษย์มีสมองใหญ่กว่าช้างนะไม่ต้องพูดถึงวัวควายสัตว์ที่สมองใหญ่ที่สุดช้างกับสุนัขนะครับสองสัตว์นี้นี่มันจะฉลาดเพราะว่ามันมีสมองใหญ่เมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์กับร่างกายของสมองวัวอาจจะใหญ่กว่าสมองเราแต่ร่างกายของมันใหญ่กว่าท่านนบีมีลูก7 คนนะครับลูกชาย3 คนลูกหญิงไม่มีดุแม้แต่คำเดียวไม่เคยด่าไม่เคยว่าไม่เคยดุไม่เคยท่านเลี้ยงได้อย่างไรนี่คือวิธีที่มุสลิมจะต้องเรียนวิธีการอย่างไรก็ ต้องไปอ่านประวัติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไปอ่านประวัติซอฮาบะห์นะครับไปอ่านตำราของนักวิชาการอิสลามที่เขียนเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับไปอ่านซูเราะห์ลุกมานนะครับอินชาอัลลอฮ์สิ่งเหล่านี้จะให้คำตอบนะทีละเปราะทีละเปราะให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายก็คือจิตวิทยาเด็กจึงเป็นตำราที่พ่อแม่ครอบครัวทุกคนนะครับอิหม่ามทุกคนจะต้องอ่านจิตวิทยาเด็กวิธีสร้างเด็กเขาสร้างอย่างไรในเชิงจิตวิทยานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านที่ผมอ่านนะครับไม่มีอะไรขัดกับอิสลามนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์สอดคล้องกับวิธีที่ท่านนบีเลี้ยงลูกสอดคล้องกับวิธีของซูเราะห์ลุกมานนะครับสอดคล้องกับวิธีเลี้ยงลูกของซอฮาบะห์นะครับเพราะฉะนั้นจะไปแนวเดียวกันหมดเลยนะครับอิสลามกับวิทยาศาสตร์ไม่ได้ขัดแย้งอิสลามกับจิตวิทยาไม่ได้ถ้าอยากจะให้เลี้ยงลูกมีคุณภาพนะต้องอ่านตำราเหล่านี้นะครับระหว่างรอตำราจากอิสลามก็สามารถที่จะอ่านตำราจิตวิทยาเด็กจิตวิทยาการศึกษาจิตวิทยาครอบครัวนะครับสร้างคนด้วยการใช้จิตวิทยามากกว่าที่จะใช้ความรุนแรงนะครับความรุนแรงนี้ไม่มีประโยชน์นะครับยกเว้นเป็นไม้สุดท้ายนะครับการผ่าตัดนะครับจะต้องเป็นยากระหน่สุดท้ายนะครับก่อนหน้านั้นต้องเป็นคำพูดที่ดีนะครับการเลี้ยงด้วยดีอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าเราเดินทางแนวของท่านนบีเดินทางแนวของซอฮาบะห์เราจะได้ลูกนะครับที่มีคุณภาพเข้มแข็งทางศาสนามีปัญญาทางวิชาการทางโลกนะครับอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขและก็โลกหน้าอย่างมีความสุขนะครับ